สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ด้านหน้าก็เป็นเรือยานนาวา ก็เป็นเรือที่ต่อเมื่อปี 2509 ขนาด 50 ฝีพายนะครับ ความยาว 24 เมตร ส่วนที่กว้างสุดก็ประมาณเมตรครึ่ง เขาไว้ใช้แข่งเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนหลังก็ปล่อยล้างนะครับ ก็เป็นสมบัติของกรุงเทพมหานคร เขาก็เอามาตั้งโชว์ไว้บริเวณริมคลองช่องนนทรี คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูความคืบหน้าการก่อสร้างปรับภูมิทัศน์ คลองช่องนนทรี ในช่วงที่ 2 กัน บริเวณสกายวอล์กช่องนนทรี ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กช่องนนทรีนะครับ ที่มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่ หลังจาก เปิดให้บริการมา10 กว่าปี ตอนนี้เขาก็ปรับปรุงเสร็จแล้ว ผมเดินดูบริเวณสกายวอล์กก็มีการติดป้ายนะครับ พูดถึงการทำงานเกี่ยวกับ การปรับปรุงคลองต่างๆ แล้วก็สวนต่างๆนะครับ ก็มีสวนลุม มีคลองช่องนนทรี คลองอีกหลายๆคลองนะครับ เพื่อจะฟื้นฟูคลองให้กลับมาเป็น คลองของคนเมือง อันนี้เป็นป้ายที่เขาจะแจ้งบอกนะครับว่า ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาจะทำ เกี่ยวกับสวนหรือว่า ทำอะไรไปบ้าง ตรงนี้ก็เป็นถนนนราธิวาสนะครับ ตรงไปสุดสายก็เป็นถนนพระราม 3 แล้วก็มี จุดจอดของ BRT สถานีสาทร โอ้โห ตรงนี้นะครับ สายไฟสายสื่อสารเนี่ย บนถนน สาทรเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็ต้องมีการนำสายไฟลงดิน เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์ก็พูดถึงตลอดนะ การก่อสร้างสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีตอนนี้ก็เป็นช่วงที่2นะครับ ก็ตั้งแต่ถนน สาทรบริเวณแยกสาทรเนี่ยไปถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอย7ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับตอนนี้ก็เร่งหน้าดูเลยแล้วก็เปิดให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้ในวันที่ 25 ธันวาคม 2564 ก็เดือนหน้านี้แล้วนะครับเดือนหน้านี้แล้ว ประมาณวันที่ 25 ก็ เป็นวันคริสต์มาสเลย ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นทางเดินบนคลอง มีลานใช้เป็นที่พักผ่อนของคนเมือง แล้วก็จะมีน้ำตกซึ่งเป็นน้ำในคลองที่บำบัดแล้วแยกจากน้ำทิ้งที่อยู่ด้านล่างในท่อระบายน้ำ ตอนนี้ผมอยู่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ แถว ซอยนราธิวาสซอย 4แล้วก็จะข้ามไปบริเวณนราธิวาสราชนครินทร์ซอย 7นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ฝั่งขาเข้าก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่จะไปถ่ายในส่วนฝั่งขาออก ก็จะให้เพื่อนๆดูทั้งสองด้านเลย คลองช่องนนทรีนะครับก็จัดเป็นคลองต้นแบบนะที่ไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าเขามีการแยกน้ำเสียเนี่ยจะมีท่ออยู่ด้านล่างของคลองนะครับส่วนน้ำดีก็อยู่ด้านบนซึ่งไม่เหมือนคลองอื่นที่เคยทำนะอย่างคลองประดุงคลองโอ่งอ่างเนี่ยไม่เป็นแบบนี้นะครับก็ต้องเอาน้ำถ่ายกันตลอด เพราะว่าน้ำที่เสียก็จะปล่อยลงมาเรื่อยๆนะครับทำให้ดูแลนะน้ำก็จะสกปรกมากเลยแต่คลองช่องนนทรีเนี่ยจะแตกต่างออกไปเลยนะครับเป็นต้นแบบซึ่งเขาจะเอาน้ำเสียเนี่ยเป็นท่ออยู่ด้านล่างลึกไปประมาณ4 เมตร แล้วน้ำดีน้ำฝนเนี่ยเวลาตกลงมาก็จะอยู่ด้านบนนะครับจะดูแลได้ง่ายกว่าแล้วก็จะเป็นน้ำที่ไม่มีน้ำเสียมาปนเรียกว่าเป็นคลองต้นแบบเลยนะ ตอนนี้ก็ทำในช่วงเฟสที่2ก็จะเริ่มทำตั้งแต่ถนนสุริวงศ์นะครับมาจนถึงสาทรนะตรงนั้นเป็นช่วงที่1แล้วก็จากสาทรมาจนถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอย 7นะครับตรงนี้ก็เป็นช่วงที่2ที่เขาก่อสร้างอยู่ตอนนี้ แล้วก็จะทำจะไปถึง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวถนนพระราม 3เลย ที่ไม่ได้สร้างพร้อมกันนะครับเนื่องจากงบประมาณนะทางกรุงเทพมหานครเขาก็ต้องไปทำในส่วนอื่นนะครับแล้วงบประมาณที่ขอไว้เนี่ยได้งบประมาณมา เพียงพอที่จะสร้างได้แค่จุดเดียวนะครับส่วนในจุดอื่นๆเนี่ยก็คงเป็นปีหน้านะ ตอนนี้ความคืบหน้านะครับเป็นไปอย่างมากเลยนะผมไปถ่ายเมื่อ คลิปที่แล้วไม่ถึง1 เดือนนะประมาณ20 กว่าวันนะครับ ก็มองเห็นเล้าโครง ความสวยงามให้เห็นแล้วนะให้เห็นเป็นว่า ออกมาแบบแนวไหนนะครับ ก็เป็นสวน แล้วก็มีทางเดินอยู่ด้านบนแล้วก็มีน้ำอยู่ด้านล่าง ตรงนี้เหมาะทำเป็นสวนจุดแรกเลยนะครับด้วยอยู่ใกล้กับถนนสาทรแล้วก็ใกล้กับ BRT ด้วย โครงการสวนสาธารณะช่องนนทรีเริ่มต้นจากถนนสุริวงศ์จนถึงแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางนะครับก็ 4.5 กิโลเมตร ถ้าสองฝั่งรวมกันก็อยู่ที่ 9 กิโลเมตร มีการออกแบบแยกชั้นน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำฝนเนี่ยอยู่ด้านบน และก็น้ำทิ้งนะครับจะอยู่ด้านล่างทำเป็นท่อระบายน้ำใต้คลองลึกไป 4 เมตร ซึ่งจะเป็นการแยกน้ำดีกับน้ำเสีย ขณะนี้โครงการช่วงที่ 2 ก็มีความก้าวหน้าไปนะครับ เรียกว่า คืบหน้าไปมากๆแล้ว เดือนหน้าก็จะเปิดแล้ว ก็แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 5 ช่วงได้แก่ ช่วงที่ 1 เป็นช่วงถนนสุริวงศ์ถึงถนนสาทรระยะทาง 800 เมตร วงเงินก่อสร้าง 80 ล้านบาท แล้วก็ช่วงที่ 2 ถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอย 7 ระยะทาง 200 เมตรนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ที่สร้างอยู่ 200 เมตร วงเงินก่อสร้าง 80 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ช่วงที่ 3 ก็ช่วงนราธิวาสซอย 7 นะครับ ไปถึงถนนจันทร์ระยะทาง 1.6 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 370 ล้านบาท แล้วก็ช่วงที่ 4 จากถนนจันทร์ถึงถนนรัชดาภิเษกระยะทาง 1 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 250 ล้านบาท แล้วก็ในช่วงที่ 5 ช่วงถนนรัชดาภิเษกถึงถนนพระราม 3 ระยะทาง 900 เมตร วงเงินก่อสร้าง 200 ล้านบาท สำหรับช่วงที่ 1 ช่วงที่ 3 ช่วงที่ 4 แล้วก็ช่วงที่ 5 ที่ยังไม่ก่อสร้างนะครับ คาดว่าจะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณเดือนสิงหาคม 2565 นะครับ อันนี้ ท่านผู้ว่าแจ้งไว้นะครับ สิงหาคม 2565 เราก็จะ เห็นนะครับคลองช่องนนทรีแล้วว่าสมบูรณ์แบบ ผมก็พาเดินวนมาจนตอนนี้มาถึงฝั่งที่รถมุ่งหน้าไป ถนนพระราม 3 ซึ่งเป็นฝั่งขาออก ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เดือนหน้าก็จะได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับคลองช่องนนทรีโฉมใหม่แล้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ